สวัสดีครับ กลับมาพบกันในรายการ Vintage Hit Song นะครับ ช่วงเวลาดีๆแบบนี้กับผมหยกภาคินนะครับ ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กลับมาพูดคุยกันในเรื่องราวสาระเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ต่างๆบนโลกใบนี้นะฮะ วันนี้ครับจะมาพูดถึง ในสมัยโบราณในสมัยพุทธกาลนะมีสาวๆสมัยนั้นเนี่ยเข้าใจผิด นะคิดว่าช่วยคลายกำหนัดให้พระแล้วจะได้บุญแน่แน่คิดกันได้ยังไงนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าทำไมเขาถึงมีความคิดแบบนี้นะจะได้บุญหรือได้บาปนะใครจะบาปใครจะบุญ นะมันมีด้วยเหรอได้บุญนะอันนี้ไม่รู้นะฮะในบัญญัติ ในโบราณความเชื่อเขาอาจจะ ไม่เหมือนกับในสมัยนี้ก็ได้ นะเดี๋ยวเราลองมา ติดตามกันในช่วงของพระเฉยเราเรื่องแล้วกันนะแต่ช่วงแรกก่อนฮะช่วงแรกก่อนฮะในช่วงของพักรบพบพัฒนาฮะ ตอนนี้นี่ทางชอพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาคสองฮะได้ดำเนินการขุดเจาะ บ่อน้ำตื้น นะฮะให้กับพี่น้องราษฎรนะที่จังหวัดอุดรธานี นะครับเพื่อเป็นการแก้ไขแก้ไขขอไปแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งนั่นเองนะ ตรงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับที่บ้านห้วยยาง นะก็ได้รับผลประโยชน์ในเรื่องของบ่อน้ำนี้นะครับถ้าฝนตกลงมาหนักๆเนี่ยก็จะมีน้ำเก็บ เอาไว้ได้ใช้ในช่วงฤดู ฤดู ฤดูหนาวกับฤดูร้อนหน้าต่อไป นะฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าทำไมคนสมัยโบราณพุทธกาลเนี่ยผู้หญิงสมัยนั้นเนี่ยเข้าใจผิด คิดว่าการช่วยคลายกำหนัดให้พระแล้วจึงได้บุญนะพักสักครู่ครับ